ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอะฮอยนะ วันนี้อยู่กับ EP 2 นะครับต่อเนื่องกันเลยนะครับ พามาหาตังนะครับ วันนี้ก็สถานที่อยู่ที่มิโนทอร์นะครับ ใน map วัดที่ล่มสลายนะครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เดินมาจากโซเฟียผ่าน ทุ่งราบนะครับลาเขานะครับ มาวัดล่มสลายนะครับ เรามาล่มสลายที่ลึกที่สุดนะครับ มาที่ลึกที่สุดนะครับ แล้วก็เจอมิโนทอร์ยังไง quest มันก็มาถึงนี่อยู่แล้วนะครับผมแนะนำนะครับ มากัน 2-3 คนนะครับ หรือมาแค่ คนเดียวก็น่าจะไม่ค่อยไหว นี่น่าจะยากนะครับ วันหนึ่งฟาร์มตรงนี้นะครับ 99 อัน ราคาตกที่ 120,000นะครับ อยากให้ออกเร็วๆ แนะนำให้ขาย 115,000 นะครับผม พยายามพูดช้าๆนะครับ พอดีผมเจ็บคอ แนะนำนะครับ ถ้ามาคนเดียวนะ ไม่ใช่เนี่ยครับ คุณที่ก็มานะปาร์ตี้ เนี่ยตรงปาร์ตี้นะครับ ให้จ้างทหารรับจ้างมาเลยนะครับผม เน้นขอให้เป็นหน้าเมตรทหารรับจ้างนะครับนี่ครับ คุณก็จ้างมานะมันจะช่วยตีนะครับเวล9ไม่ค่อยเวอะไรดีๆหรอกครับ ไม่งั้นวิธีที่2นะครับ คุณไป add เพื่อนมานะครับ add เพื่อนโหดๆมา แล้วก็มาช่วยตีนะครับผม อันนี้ผมจะเอาเพื่อนโหดๆมาช่วยตีนะครับผม เพื่อน ไม่เอาเพื่อนนะงั้นผมก็เอา character ผมก็แล้วกัน character ผมนะครับเราสามารถเอา character มาตีได้แต่เวล อันนี้ก็ไม่ต้องเอามาก็ได้นะครับ ผมเอา character ตัวที่ผมมี หรือยืมเพื่อนมาตีก็น่าจะได้นะครับ น่าจะไหวอยู่ อันนี้ผมยืมตัวเองเวล105เวล135มาช่วยนะครับผมถ้าคุณไปยืมไป add เพื่อนนะครับ บอกเขาว่าขอทหารหน่อยครับ ผมจะเอาทหารไปช่วยตีนะ ก็จะลงดันหรือลงอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับผม นี่ครับ คุณก็มาช่วยตีนะครับ นี่ครับมันก็ตีตายเลยนะครับผมทหารรับจ้างจะตีแรงมากนะครับ ไม่ต้องห่วง นะครับผมมันจะสามารถตีแรงนะครับผมเนี่ย ปั๊บเนี่ย โอกาสเสี่ยงคือไม่ได้ขนมิโนทอร์นี่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่เราก็จะได้เวลนะครับขนมิโนทอร์ drop ยากไหมไม่ยากนะครับ99 อัน 100,000 120,000อย่างที่ผมพูดไป ลง4ดาวมัน drop 100% นะครับ แต่ลง4ดาวไม่ไหวหรอกนะครับ มัน169นะครับเยอะ70ก็ไม่ไหวอ่ะผมลองละเดี๋ยวไปดูเช็คราคาเลยนะครับผมว่า ราคาเท่าไหร่กันเชียว warp กลับนะครับผมจะ warp กลับ ผมจะดูของด้วยว่าของผมออกไหมนะครับผมก็ขายของไปเรื่อยพยายามเคลียร์ของช่วงนี้นะครับ ทำให้คลังมันว่างที่สุดนะครับผมช่วงนี้ นี่ครับผมก็เอามาวางขายนะครับผม ก็ตอนเช้าไม่มีคนซื้อหรอกครับ ตอนเช้าแทบไม่มีคนซื้อนะครับ ต้องไปตอน เดี๋ยวจะสอนอีกทีนึงนะว่าซื้อของไงให้ได้ของถูกนะ EP หน้าแล้วกัน EP นี้เดี๋ยวมันยาวเกินไปนะคุณมิโนทอร์ราคานะครับอันนี้คือ เนี่ย10 อัน 12,000นะ10 อันเอง 12,000 50 อันนะครับ นี่50 อัน 60,000 99 อัน 120,000นะครับผม ถ้าอยากให้ออกเร็วๆก็ขาย 150,000นะครับ70 อัน 80,000นะครับ ก็นี่ครับวันหนึ่งนะครับ ถ้าคุณขยันขยันเนี่ย drop หน้าไปเกินเนี่ยชั่วโมงหนึ่งกูก็ได้ประมาณสักหลายอันละเยอะ มัน50 อันกูก็ได้ 50,000 60,000เนี่ยครับ ถ้าขยันฟาร์มวันต่อวันกูก็ได้5-6 แสนนะครับก็ง่ายๆนะครับหาเงินง่ายๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาสอนผู้เล่นใหม่หาตังค์ก็แค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ see you ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ชอบมากๆก็คือกดติดตามนะครับ ถ้าถูกใจแล้วล่ะคลิปนี้อยากให้คนดูมาช่องดูช่องผมเล็กๆให้ขยายใหญ่นะก็กดแชร์ให้ผมด้วยครับคลิปนี้ก็ see you again next time goodbye นะรักนะทุกคนถึงมาสอนอย่างนี้นะครับผมบ๊ายบาย